องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวกลับมาเปิดให้บริการพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไป โดยในระยะแรกจะเปิดให้บริการ สอง พิพิธภัณฑ์ เฉพาะวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ได้แก่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สำหรับจัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช เดอะสตรีทรัชดากรุงเทพมหานครและจัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช จังหวัดเชียงใหม่ เปิดให้เข้าชมได้ตามปกติ โดยจะเปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์และนิทรรศการ หนึ่ง วันบนดาวอังคารแบบฟรีตลอดทั้งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้การกลับมาเปิดให้บริการ ผู้เข้าชมจะได้สนุกไปกับนิทรรศการ หนึ่ง วันบนดาวอังคาร หรือ A Day on Mars ที่จะชวนไปสัมผัสประสบการณ์เหนือจินตนาการด้านอวกาศ พร้อมจำลองการใช้ชีวิต หนึ่ง วันบนดาวอังคารที่ตื่นเต้นและสนุกสนาน พบกับกิจกรรม Exclusive Tour with Curator ที่จะผจญภัยในพิพิธภัณฑ์กับนักวิชาการแบบใกล้ชิด ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้จะมีการพาไปเจาะลึกที่พลาดไม่ได้ อย่างเช่น Collection Tour เปิดคลังมหาสมบัติในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ให้ได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิด และ หนึ่ง วันบนดาวอังคาร A Day on Mars พาไปท่องเที่ยวผจญภัยและสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงบนดาวเคราะห์สีแดง และยังมีกิจกรรมเสริมการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์อีกมากมาย อาทิกิจกรรม Science Show กิจกรรม Science Dome และกิจกรรม Science Walk Gallery โดยห้องกิจกรรมที่เป็นการรวมกลุ่มของคน อพวช ยังต้องมีการจำกัดจำนวนคนในแต่ละรอบ สำหรับการเปิดให้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช เดอะสตรีทรัชดากรุงเทพมหานคร จะพบกับนิทรรศการ With in Case นิทรรศการที่จะชวนเด็กๆมาเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ผ่านชิ้นงานสื่อสัมผัส ในรูปแบบเกมแสนสนุก ไม่ว่าจะเป็นเกมกล ชิ้นงานปฏิกิริยาตอบสนอง และการมองเห็นชิ้นงานคณิตศาสตร์ แสงสีเสียงไฟฟ้า และกลศาสตร์ และกิจกรรม Exporium ที่จะชวนน้องๆมาสวมบทบาทเป็นนักธรรมชาติวิทยาตัวน้อย สำรวจสืบค้น ไขความลับของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ พร้อมตื่นตาตื่นใจไปกับตัวอย่างสัตว์สตาฟ รวมทั้งในส่วนของจัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช จังหวัดเชียงใหม่ จะชวนไปสนุกกับกิจกรรม Innovation Space ที่จะพาไปเรียนรู้และเสริมสร้างทักษะด้านการเป็นนักประดิษฐ์ สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์พื้นฐานด้วยตัวเอง พัฒนาต่อยอดสู่นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ เสริมสร้างทักษะการแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการทาง STEM Education และกิจกรรมเสริมศึกษาอื่นๆอีกมากมาย